ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล่าว ขอถวายความเคารพ และขอโอกาสแก่พระมหาเถรานุเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป เพื่อประกาศธรรมในครั้งนี้ และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมา เตรียมเสบียงเดินทางในสังสารวัฏอันยาวนานร่วมกันในวันนี้ ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน นั่งตามสบาย ต่อจากนี้ไป เราก็จะได้มาเจริญกุศล อันยิ่งใหญ่ร่วมกัน อีกประการหนึ่งนั่นก็คือการฟังธรรมะ ซึ่งเป็นคำสอนของบัณฑิต มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย การสอนให้รู้จักความจริงของธรรมชาติ เพื่อประโยชน์ในการลดละกิเลสของคนนั้น มีอยู่ในเฉพาะ คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ฉะนั้น พระพุทธศาสนาจึง เป็นคำสอนที่มีจุดประสงค์ ก็เพื่อที่จะทำคนให้เป็นคนดี ทำคนที่ลุ่มหลงให้หายจากความลุ่มหลง ทำคนที่มีความลังเลสงสัยให้หายจากความลังเลสงสัย ทำคนโง่ให้เป็นคนฉลาด ทำคนพาลให้เป็นบัณฑิต ทำคนที่มีความเห็นผิด ให้กลับเป็นคนที่มีความเห็นถูกต้อง ทำคนที่วนเวียนอยู่ในวัฏทุกข์ ให้ออกไปจากวัฏทุกข์เป็นต้น ด้วยอำนาจของปัญญา ที่จะได้มาจากคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย การฟังธรรมะซึ่งเป็นคำสอนของบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นนั้น จึงเป็นการฟังสิ่งที่ยอดเยี่ยม เป็นการฟังสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่เลิศสิ่งที่ไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้ เพราะเป็นสิ่งที่จะก่อให้เกิดคุณค่าสาระและประโยชน์ต่อชีวิตเป็นอันมาก คือหมายความว่าบุคคลใดก็ตามเมื่อได้มีการฟังธรรม ซึ่งเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นแล้วเนี่ย ปัญญาที่ยังไม่เกิดก็จะมีโอกาสได้เกิดขึ้น ปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วก็จะถึงความเจริญไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปัญญาก็คือสภาพธรรมที่มีความรู้แจ้ง รู้แจ้งในเหตุผลตามความเป็นจริง มีความรู้แจ้งในเหตุผลของกรรม รู้แจ้งใน อริยสัจสี่โดยในเป็นต้นว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงซึ่งความดับทุกข์ รู้แจ้งในรูปนามตามความเป็นจริงว่า รูปนามนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีวิญญาณครองก็ตามหรือไม่มีวิญญาณครองก็ตาม ล้วนตกอยู่ในไตรลักษณ์ทั้งสาม ก็คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ปัญญาเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยย่อมรู้ทั่วถึงธรรม ต่างๆทั้งที่เป็นกุศลเป็นอกุศล บุญบาป อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ อะไรเป็นไปเพื่อประโยชน์อะไรไม่ใช่เป็นไปเพื่อประโยชน์ อะไรกระทำลงไปแล้วให้ผลเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไป อะไรเมื่อกระทำลงไปแล้วให้ผลเป็นความสุขความเจริญทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไป รู้ว่าธรรมนี้เป็นธรรมเลวธรรมนี้เป็นธรรมที่ประณีต นะธรรมนี้เป็นธรรมดำธรรมนี้เป็นธรรมขาวเป็นต้น เหมือนกับแพทย์ผู้ฉลาด แพทย์ผู้ฉลาดก็ <coughs> ย่อมจะรู้จักเภสัชหรือยา อันเป็นที่สบายและอันเป็นที่ไม่สบายของคนไข้ นะทั้งหลายได้ ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเราฟังธรรมบ่อยๆทำสมาธิในการฟัง ตั้งใจฟังใส่ใจฟังโยนิโสมนสิการตาม ในข้อธรรมเหล่านั้นปัญญาที่ยังไม่เกิดก็จะมีโอกาสได้เกิด ปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วก็จะถึงความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของเรามากเท่าไหร่ กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น กุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็จะถึงความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นไป นั่นก็หมายความว่า เมื่อเรามีปัญญาสัมมาทิฏฐิอยู่ในหัวใจแล้วเนี่ย คุณงามความดีต่างๆที่เกิดขึ้นทางกายทางวาจาและทางใจนี่ นะก็จะหลั่งไหลพรั่งพรูออกมาอย่างมากมายทีเดียว เพราะฉะนั้น นอกจากปัญญาเกิดขึ้นกุศลธรรมเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยไปสกัดกั้นไปปิดกั้นไม่ให้มิจฉาทิฏฐิที่ยังไม่เกิด ไม่ได้มีโอกาสได้เกิดขึ้น มิจฉาทิฏฐิที่เกิดขึ้นแล้วก็จะถึงความเสื่อมสูญไป อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดก็ไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้น อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็จะถึงความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย บุคคลใดก็ตามมีปัญญาติดใจติดตัว บุคคลนั้นย่อมฉลาดในการดำเนินชีวิต บุคคลนั้นย่อม ทำบุญได้มาก แล้วก็เว้นจากบาปได้เยอะทีเดียว และบุญกุศลของบุคคลที่มีปัญญากระทำลงไปแล้วนั้น ก็ย่อมจะเป็นบุญกุศลที่มีผลมากมีอานิสงส์มาก ทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไปด้วย นอกจากนี้ ปัญญานั่นแหละก็ยังจะเป็นตัวสกัดกั้น ไม่ให้ชีวิตของเราทะเลถลายเข้าไปในเขตแดนของพวกมิจฉาทิฏฐิ เหล่านี้เป็นต้นอันนี้เป็น คุณธรรมของปัญญาครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีปัญญาเสร็จแล้วเนี่ย นะชีวิตของเราเนี่ยก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไป ฉะนั้นปัญญาจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยการฟังธรรมของบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น นะเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้นำเอาเรื่องราว ของบุรุษคนหนึ่งซึ่งเป็นคนกตัญญู นะได้ให้ทานแผ่นกระดานแก่บุรุษ ซึ่งเป็นผู้ที่ขายหมากให้แก่ตนเอง เรื่องนี้อาตมาก็ได้แสดงไปแล้วหลายวัน ก็ยังไม่จบนะคุณโยมเกศจำได้หรือเปล่า นะจำได้หรือเปล่าหรือว่าหลงลืมไปแล้ว อาตมาก็แสดงติดต่อกันถ้านับเป็นตอนก็ ตอนที่16วันนี้คุณโยมนะเป็นตอนที่16ก็ยังไม่จบนะเกี่ยวกับเรื่องราวของบุรุษสองคนคุณโยม อาตมาก็จะ <coughs> ขอเท้าความหลังสักเล็กน้อยก็เพื่อที่จะทำให้ญาติโยมทั้งหลายได้ รู้ในเรื่องราวของบุรุษสองคน นะก็คือบุรุษสองคนนี้นะเดินทางไปหนทางสายเหนือ นะซึ่งเป็นระยะหนทางที่ยาวไกลมาก นะเดินไปก็ตากแดดแดดก็ร้อนนะใน ช่วงกาลเวลานั้นก็เป็นฤดูร้อน บุรุษคนแรกเนี่ยเมื่อเดินไปแล้วก็เกิดความเหนื่อยเมื่อยล้าก็เลย ไปพักพาอาศัยอยู่ใต้ร่มไม้ร่มหนึ่งแล้วก็นั่งเคี้ยวหมากอยู่บนแผ่นกระดาน อยู่ต่อมาก็มีบุรุษอีกคนหนึ่งก็เดินทางมาทางหนทางสายเหนือเหมือนกัน ก็เหนื่อยเมื่อยล้าเพราะแดดกล้าเหมือนกัน ก็เลยเข้าไปอาศัย ร่มไม้ที่บุรุษคนก่อนนั่งอยู่นั่นแหละก็โยม นะแล้วก็หิวน้ำก็โยมไม่มีน้ำกินน้ำหมด ก็เลยหิวน้ำเห็นบุรุษนั้นกำลังนั่งเคี้ยวหมากอยู่ ก็เลยขอหมากกินสักคำหนึ่ง บุรุษนั้นก็ไม่ยอมให้ คน บุรุษคนนั้นก็เลยบุรุษคนที่สองก็เลยบอกว่างั้นข้าพเจ้าขอซื้อท่านหนึ่งกหาปณะก็แล้วกัน บุรุษคนแรกก็รีบควักให้ทันทีเลยพโยมต้องการเงิน นะแล้วก็ขายหมากให้ บุรุษคนที่สองก็อาศัยหมากนี่แหละพโยมกินหมากนั่งเคี้ยวหมากก็ทำให้บรรเทาความทุกข์ลงได้นะ เมื่อเคี้ยวหมากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นั่งคุยกันสนทนากันสักครู่หนึ่งแล้วก็ ล่ำลาจากกัน แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง นะบุรุษคนที่สองที่ซื้อหมากนั้นก็ไปขึ้นเรือ ใช้เรือแล่นออกจากฝั่งเพื่อที่จะไปทำการค้าขายทางทะเลทางเรือ พอในวันที่7เรือแล่นไปถึงท่ามกลางมหาสมุทรเรือก็แตก เมื่อเรือแตกแล้วมหาชนทั้งหลายก็ ตายทั้งหมดเป็นอาหารของปลาและเต่า ก็ยังอยู่ เหลืออยู่บุรุษคนนี้แหละคนที่ซื้อหมากนี่แหละ ก็อาศัยแผ่นกระดานแผ่นหนึ่ง ว่ายข้ามมหาสมุทรไปเรื่อยๆอยู่ต่อมาบุรุษคนแรกที่นั่งอยู่ก่อนคนที่ขายหมากให้ ก็ขึ้นเรือไปเหมือนกัน เมื่อขึ้นเรือไปแล้วเนี่ยก็ใช้เรือแล่นออกจากฝั่งไป ในวันที่7เรือก็แตกเหมือนกัน มหาชนที่อยู่ในเรือก็ถึงซึ่งความตายทั้งหมดเลย บุรุษคนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังก็ว่ายน้ำด้วยกำลังแขนกำลังขาของตนเองนี่แหละว่ายไปเรื่อยๆแล้วก็มาประสบพบเจอกันกับบุรุษ คนที่ซื้อหมาก ฉะนั้นบุรุษคนที่ซื้อหมากเมื่อได้ประสบพบเจอกับบุรุษคนที่ขายหมากให้แล้วเนี่ย ก็ระลึกนึกถึงคุณพโยมนี่เขาเรียกว่าคนที่มีสัพปริสธรรมอยู่ในใจเนี่ย เขาจะเป็นคนมีความกตัญญูพโยม เกิดความระลึกถึงบุญคุณที่บุรุษคนนี้เคยขายหมากให้แก่ตนเอง ถ้าหากว่าไม่ได้กินหมากแล้วเนี่ยชีวิตอาจจะได้รับความทุกข์ถึงซึ่งความตายไปเลยก็ได้หรืออาจจะทุกข์ปางตายก็ได้ ฉะนั้นบุรุษคนนี้ก็เลยระลึกนึกถึงอุปการะคุณเป็นผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณ แล้วก็กระทำการตอบแทน บุญคุณของท่านผู้มีพระคุณประโยชน์ก็เลยให้แผ่นกระดานนั่นแหละ ตนเองก็ว่ายไปด้วยกำลังแขนกำลังขาของตนเองนี่แหละว่ายไปเรื่อยๆบุรุษคนที่ขายหมากให้นั้นก็อาศัยเกาะแผ่นกระดานไปเรื่อยๆทีนี้บุรุษคนที่ซื้อหมากนี่ก็เลย ว่ายข้ามไปเรื่อยๆกำลังก็เริ่มอ่อนลงแล้วกำลังจะจมลงสู่ท้องมหาสมุทร ก็ในขณะนั้นนางมณีเมขลาซึ่งเป็นเทวดา ทำหน้าที่รักษามหาสมุทร ก็ได้ระลึกนึกถึงคุณของบุรุษคนนี้ว่าเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณมีกตเวทีตอบแทนท่านผู้ที่มีพระคุณ บุรุษคนนี้ได้ชื่อว่าเป็นสัพบุรุษตั้งอยู่ในสัพบุรุษธรรมสัพปริสธรรม ฉะนั้นเวลา เทวดานี้ก็เลยช่วยเหลือ ก็อุ้มบุรุษคนนี้ไปถึงฝั่งโยมแล้วก็กลับมาช่วย บุรุษคนที่ขายหมากให้ไปถึงฝั่งเหมือนกัน ฉะนั้นบุรุษทั้งสองคนนี้เมื่อไปถึงฝั่งแล้วก็ตกใจ ก็ถามซึ่งกันและกันเกิดความงุนงงว่าท่านมาได้อย่างไร นะคนที่ซื้อหมากมาก่อนมาถึงฝั่งก่อน ทั้งที่ว่ายน้ำมาด้วยกำลังแขนกำลังขาของตนเองแต่ว่ามาถึงฝั่งก่อน ก็เลยถามนะบุรุษผู้ที่มาถึงฝั่งก่อนก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่ทราบ ไม่รู้ว่าข้าพเจ้ามาได้อย่างไรนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเทวดาได้ฟังบุรุษทั้งสองคนนี้สนทนาปราศัยกันแล้วเนี่ย ก็เลยปรากฏร่างขึ้นมาโยมเพื่อที่จะบอกความจริงที่ตนเองมาหาแล้วก็จะ บอกคุณธรรมที่ทำให้เทวดาช่วยเหลือ นะเพราะฉะนั้นคนใดก็ตามในเวลาที่ตกทุกข์ได้ยากโยม ถ้าหากว่าบุคคลนั้นมีคุณธรรมประจำใจ เทวดาก็ย่อมที่จะช่วยเหลือได้ ฉะนั้นเทวดาจึงได้แสดงคุณธรรมที่จะทำให้เทวดาช่วยเหลือ นะเทวดาก็กล่าวคาถาดังต่อไปนี้ว่า ผู้ใดแลในโลกนี้เลี้ยงดูมารดาบิดา นะด้วยความชอบธรรม นะเทวดาทั้งหลายย่อมรักษาเขาผู้นั้นทั้งในทะเลและบนบก นี่เป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งนะคุณโยมก็คือการเลี้ยงดูพ่อแม่ของเรา นะถ้าเราเลี้ยงดูพ่อแม่ของเราให้อยู่เย็นเป็นสุขโดยความชอบธรรมแล้วเนี่ย นะในเวลา ใดก็ตามเวลาเราตกทุกข์ได้ยากเวลาเทวดาก็สามารถที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้คุณโยม แล้วเทวดาก็แสดงคุณธรรมต่อไปว่า ผู้ใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งจนตลอดชีวิต เทวดาทั้งหลายย่อมรักษาเขาผู้นั้นทั้งในทะเลและบนบก นะ อาตมาก็ได้แสดงถึงตรงนี้แหละคุณโยมก็คือบุคคลที่ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่กำจัดภัยจนตลอดชีวิตบุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาคุณโยมในพระพุทธศาสนาทันทีนะถ้าเรามีการเข้าถึงโดยลักษณะอาการ4อย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งที่อาตมาได้เคยแสดงไปแล้วนะญาติโยมท่านใดอยากจะนะไปฟังก็กดนะเข้าไปฟังย้อนหลังได้คุณโยมในช่อง YouTube ธรรมะประเทืองปัญญาก็สามารถที่จะเข้าไปฟังได้ แต่เพราะฉะนั้นนี่คำว่าอุบาสกอุบาสิกาคุณโยม ท่านบอกว่าเป็นผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย คือนั่งใกล้ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจด้วยทางกายก็คือเข้าไปคบหากับสัพบุรุษเข้าไปนั่งใกล้เข้าไปสนทนาเข้าไปสอบถามปัญหาธรรมะแล้วก็ฟังธรรมะแล้วก็น้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติตามนี่เขาเรียกว่าเข้าไปนั่งใกล้ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจด้วย ฉะนั้นเมื่อครั้งที่แล้วอาตมาก็ได้พูดถึงคุณสมบัติหรือที่เรียกว่าคุณธรรมของ บุคคลที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ตามนัยยะแห่งคัมภีร์มิลินทปัญหาคุณโยม ซึ่งเป็นคำของ พระนาคเสนองค์อรหันต์ที่ท่านได้แสดง คุณสมบัติหรือคุณธรรมของผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา ในพระพุทธศาสนาให้แก่พระเจ้ามิลินได้สดับโยม ท่านแสดงเอาไว้ถึง10ประการด้วยกันโยม เมื่อครั้งที่แล้วอาตมาก็ได้แสดงเรื่องนี้แหละนะ ประการที่หนึ่งอาตมาก็จะขอพูดโดยสังเขปโดยย่อๆนะเราท่านหลายก็ลองนำมาพิจารณาใจของตนเองว่าเรามีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจของเราหรือไม่โยม นะถ้าเราไม่มีก็พยายามทำให้เกิดทำให้มีขึ้นในจิตใจของเราเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาที่แท้จริงโยม นะถึงแม้ว่าเรา จะยังไม่บรรลุเป็นอริยบุคคลก็ยังไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าเราจะเป็นปุถุชนนี่แหละเราก็สามารถที่จะทำคุณธรรมเหล่านี้ให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของตนเองได้ คุณธรรมประการที่หนึ่งเป็นย่อมเป็นผู้ร่วมสุขร่วมทุกข์กับพระสงฆ์โยม คือเราจะไม่ทิ้งกัน มีสุขก็สุขด้วยกันมีทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยกันอันนี้เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองเป็นผู้ถือธรรมเป็นใหญ่ คือเราไม่ไปถือตนเองเป็นใหญ่เราไม่ไปถือชาวโลกไม่ไปถือความคิดเห็นไม่ไปถือการกระทำของบุคคลอื่นเป็นใหญ่แต่ให้เราถือคุณธรรม ที่ประกอบไปด้วยเหตุผลเนี่ย นะให้ถือธรรมเป็นใหญ่พโยมประการที่สามเป็นผู้มีความยินดี นะในการแบ่ง <coughs> ปัน ปัจจัยสี่มีอาหารเป็นต้น นะแก่พระภิกษุสงฆ์ตามสมควรแก่กำลังของตนเอง ประการที่สี่ ประการที่สี่เห็นความเสื่อมแห่งพระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก็พยายามทำให้เจริญขึ้นพโยม เราไม่ปล่อยปละละเลยเราไม่วางเฉย นะเราไม่ไปโยนให้ พระภิกษุทำหน้าที่เพียงฝ่ายเดียวแต่ในฐานะที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเราจะต้องช่วยกันทำอย่างไรก็ได้เราเห็นความเสื่อมของพระพุทธศาสนา เราก็ต้องช่วยกันเพื่อที่จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง สืบต่อไปอยู่ในโลกนี้คุณโยมอย่างเช่นเราเห็นพระภิกษุ ทอดทิ้งธุระสองประการคือทอดทิ้งคันธธุระ ทอดทิ้งวิปัสสนาธุระหรือย่อหย่อนในสิกขาบททั้งสามเนี่ยเราก็พยายามขนขวายด้วยวิธีการ วิธีใดวิธีหนึ่งเนี่ยที่จะให้ท่านไม่เป็นอย่างนั้นคุณโยม นะแล้วเราก็ต้องมีการสนับสนุนพระภิกษุที่ท่านมีการศึกษาเล่าเรียน ทำธุระทั้งสองอย่างในพระศาสนาแล้วก็เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็ต้องมีการสนับสนุนส่งเสริมบำรุงทำนุบำรุงด้วย นะเพราะฉะนั้นนี่หน้าที่ของเรานะ ในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัท เราจะต้อง ช่วยกัน รักษาพระพุทธศาสนาเห็นพระพุทธศาสนาเห็นความเสื่อมโทรมแล้วเราก็ต้องพยายาม พยายามโดย เบื้องต้นเลยเราจะต้องมีการศึกษาก่อนคุณโยม ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรบ้างเมื่อเราศึกษาเราเรียนจนเข้าใจในหลักคำสอนของพระองค์แล้วนี่ เราก็น้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติตามแล้วก็เผยแพร่นะใครมากล่าวคำสอนที่ผิดๆเราก็ต้องออกมาแก้ต่าง นะให้ประชาชนทั้งหลายได้มีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูก นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญตัวการที่สำคัญที่จะรักษาพระพุทธศาสนาได้นั้นนะก็คือสัมมาทิฏฐิคุณโยม ถ้าหากว่าเราเป็นมิจฉาทิฏฐิรักษาพระศาสนาไว้ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นตัวสัมมาทิฏฐิที่อยู่ในหัวใจของบุคคลผู้เป็นชาติบัณฑิตนั่นแหละ เป็นบุคคลเป็นตัวที่จะรักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้คุณโยม นะ อันนี้ก็เป็น คุณธรรมของผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาอีกประการหนึ่งนะก็คือประการที่4นะเห็นพระศาสนาเสื่อมโทรมแล้วเราก็พยายามขวนขวายในการที่จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญขึ้นนะไปตามกำลังสติปัญญาของตนของแต่ละบุคคล ประการที่5นะ บุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง นะอย่างเช่นนะมีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้องมีความเห็นที่ถูกต้องในเรื่องกรรมผลของกรรม นะมีความเห็นถูกต้องว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทรับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายทำกรรมใดไว้ก็จะต้องได้รับผลของการกระทำนั้นทั้งในชาตินี้และในชาติต่อไปตามสมควรแก่เหตุและปัจจัยที่ตนเองได้สั่งสมเอาไว้ นะอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐินะคุณโยมหรือมีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่าการให้ทานมีผลอย่างเช่นญาติโยมมาให้ทานกันวันนี้นะ เรามีสัมมาทิฏฐิเราก็มีความเชื่อว่าการให้ทานในครั้งนี้มีผลแน่นอน การบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชาบิดามารดาเป็นต้นมีผลทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไป ผลวิบากของกรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทั้งหลายกระทำลงไปแล้วมีผลจริง นะหรือการทำดีทำชั่วกับพ่อแม่ก็มีผลจริงโลกนี้มีหมายความว่าสัตว์ที่ตายจากโลกอื่นมาเกิดในโลกนี้นั้นมีอยู่โลกหน้ามีก็หมายความว่าสัตว์ที่ตายจากโลกนี้ไปเกิดในโลกอื่นนั้นมีอยู่นะสัตว์ที่เป็นโอปปาติกะผุดขึ้นเติบโตทันทีนะดังเช่นสัตว์นรกเทวดาเปรตอสุรกายเป็นต้นเหล่านี้นั้นมีอยู่แล้วก็มีความเห็นที่ถูกต้องว่า สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรู้แจ้งโลกด้วยตนเอง และสอนให้คนอื่นได้รู้แจ้งโลกตามด้วยก็มีอยู่อันนี้ก็หมายถึง พระพุทธเจ้านั้น มีอยู่อุบัติเกิดขึ้นมาในโลกจริง อันนี้ก็เป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งแล้วก็ปราศจาก การถือมงคลตื่นข่าว เราไม่ไปถือมงคลตื่นข่าวเช่นมีคนมาทักว่าวันนี้ เธอนี่ฤกษ์ไม่ดียามไม่ดี ชีวิตของเธอเนี่ยไม่ดีนะ ถ้าเธอไปเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จะดีเหล่านี้เป็นต้นเราไม่ไปยึดถือในมงคลเหล่านั้น แต่ให้เราเชื่อมั่นในเรื่องกฎของการกระทำความดีความชั่วความสุขความทุกข์ ที่เราได้รับนี่เป็นผลของการกระทำทั้งในอดีตแล้วก็ในปัจจุบันที่เรากระทำเอาไว้เราก็จะต้องได้รับผลของการกระทำนั่นแหละไม่มีใครที่จะมาดลบันดาลไม่มีใครที่จะมาเสกสรรปั้นแต่งให้ชีวิตของเราได้รับความสุขความทุกข์ได้นอกจากการกระทำของเราแล้วก็ไม่อ้างผู้อื่นว่าเป็นศาสดาของตนเองเพราะเหตุแห่งชีวิต ใครเขาจะมาให้เราเลิกนับถือพระรัตนตรัยให้เราประทุษร้ายต่อพระรัตนตรัยให้เรากล่าวจาบจ้วงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นเหล่านี้เราก็ยอมเสียสละแม้กระทั่งชีวิตได้พโยมเราไม่ไปนับถือบุคคลอื่นที่เหนือกว่าพระรัตนตรัยแต่ให้เรานับถือพระรัตนตรัยนั่นแหละเป็นเบื้องต้นของชีวิตเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่สูงสุดของชีวิตเพราะถ้าเรานับถือพระรัตนตรัยเรายอมตายพโยมเรายอมเสียสละชีวิตเพื่อเราจะรักษาพระรัตนตรัยเอาไว้นี่การตายของเรานั้น มีโอกาสที่จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้แต่ถ้าหากว่าเรายอมทิ้งพระรัตนตรัยยอมประทุษร้ายพระรัตนตรัยเพื่อเอาชีวิตให้อยู่รอด การตายของเรานั้นเป็นการตายที่น่ากลัวพโยมโอกาสที่เราจะไปสู่อบายภูมิก็เป็นไปได้ง่ายอันนี้ก็เป็นคุณธรรมของบุคคลที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาอีกประการหนึ่ง ซึ่งเป็นประการที่5ประการที่6พโยม ประการที่6คุณธรรมของอุบาสกอุบาสิกานั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีทางกายทางวาจา ก็คือบุคคลนั้นจะต้องมีการ สมาทานศีลมีการรักษาศีล5ศีล8อุโบสถศีลตามโอกาส อันสมควรแก่โอกาสแก่ฐานะของตนคุณโยมนะ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องมีศีล5เป็นพื้นฐานของชีวิตนั่นแหละแล้วก็มีการงดเว้นจากมิจฉาอาชีวะทั้ง5ประการ ก็มิจฉาอาชีวะก็คือการค้าขาย ที่ผิดศีลธรรม5ประการ ในฐานะที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็จะต้องมีการงดเว้นจากการค้าขายศัสตราอาวุธคุณโยม งดเว้นจากการค้าขายเนื้อสัตว์ แล้วก็เว้นจากการค้าขายเนื้อ ก็คือเว้นจากการค้าขายสัตว์ที่เอาไว้สำหรับฆ่าไว้เป็นอาหารเช่นเว้นจากการฆ่าไก่ฆ่าหมูเป็นต้นแล้วก็เว้นจากการค้าขายเนื้อสัตว์ก็หมายถึงเว้นจากการค้าขายเนื้อมนุษย์นะไม่เอามนุษย์ไปค้าขาย นะ แล้วก็เว้นจากการค้าขายสุราเมรัย แล้วก็ประการที่5เว้นจากการค้าขายยาพิษอันนี้เป็นมิจฉาอาชีวะคุณโยมเราจะต้องงดเว้นถ้าเราไม่งดเว้นมันก็มีโทษนะทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วยนะเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนอันนี้ก็เป็นคุณธรรม ประการที่6นะโยม นะแต่ว่าคุณธรรมของบุคคลผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็ยังไม่หมดนะโยมมี10ประการนะที่พระนาคเสนองค์อรหันต์ท่านได้แสดงเอาไว้ อาตมาก็คงจะแสดงต่อไปไม่ได้โยมเพราะเวลาหมดเวลาเอาไว้วันพรุ่งนี้ เราท่านทั้งหลายค่อยมาฟังกันต่อกันแล้วกันฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ต้องขออนุโมทนาบุญ กับญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านที่เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตมีการมาใช้เวลาของชีวิตที่เหลืออยู่มาทำบุญทำกุศลมาเตรียมเสบียงเลี้ยงตนไปในชาติหน้าให้กับตนเองฉะนั้นอาตมาก็ต้องขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ขอจงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงประสบแต่สิ่งอันเป็นมิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุขอให้มีอายุยืนยาวเพื่อที่จะได้อยู่ทำคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป วรรณะขอให้มีผิวพรรณผ่องใสสุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจพละขอให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆที่จะมาเบียดเบียนอันหนึ่งคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรมนำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสันติสุขแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ กระผมก็ขอโอกาส คณะสงฆ์พระเถรานุเถระ เพื่อเป็นต้นเสียงในการกล่าวนำอุทิศส่วนบุญกุศลแล้วก็ให้พรเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับ ขอเชิญญาติโยมทุกท่านกล่าวตามอาตมา ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญกุศล ในการถวายทาน รักษาศีล และฟังธรรมเป็นต้น ขออุทิศให้ แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติทั้งหลาย เพื่อนสนิทมิตรสหาย พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ และเจ้ากรรมนายเวร ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ พร้อมทั้งเทวดา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้รับรู้แล้ว โปรดอนุโมทนา เอาส่วนบุญกุศล กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ ขอบุญกุศลนี้ จงเป็นพลวปัจจัย ให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ในอริยสัจสี่ เข้าถึง ซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาล อันใกล้นี้ด้วยเทอญ สา